ตอนนี้พ่อพลกำลัง บรรทุกหญ้ามาแต่ว่ามี ฝูงช้างอยู่ข้างหน้า นั่นคือฝูงช้างใคร โอ้โหครอบครัว พ่อโอเล่นี่เองนะ นู่นค่ะ พ่อพลกำลังจะเอาหญ้ามา อ้าวช้างต้องหลบรถแล้วทีนี้ อ้าวโอ้โหไปหมดครอบครัวเลยนะคะ เอาหลบหลบหลบ โอ้โหสาวน้อยงามตาพี่งามพ่อโอเล่แม่วาดไปหมดเลย ไปหมดครอบครัวเลย อ้าวหลบไปทางไหนเนาะบัดนี้รถหญ้าพ่อพลก็กำลังจะมา พ่อโอเล่บอกว่าขอหน่อยขอเป็นด่านลอย <laughs> โอ้ด่านลอย พ่อโอเล่ พ่อโอเล่ด่านลอย ขบวนช้าง พ่อพลไปตัดหญ้าคนเดียวนะคะวันนี้ พ่อโอเล่ได้หญ้าไปด้วยนะคะโอ้โห ต้องผ่านด่านก่อน มาแล้ว รถเสบียงหญ้ามาแล้วนะคะ โอ้ เสบียงหญ้ามาแล้ว ดูคุณแม่ดาวรุ่งรีบหันมาเลย รีบหันมาเลยหญ้ามาแล้วเหรอแม่ รถหญ้ามาแล้วเหรอ ไปยังไงจะไปทางไหน อีกลงไปอีก ย่ามาถึงก็ได้กินแบบสบายอกสบายใจเลยแม่ดาวรุ่งเลยน้องหวา เอ้ย อร่อยไหมจ๊ะ ดูน้องหวากินแบบ ไม่สนใจแม่ อร่อยไหมวาวา วาวาอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับเออฮะอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยครับ คุณแม่คอบวมอีกแล้วคุณแม่นี่ ไม่คอบวมไม่หายเลยนะคอบวมเยอะกว่าเดิมด้วยนะ เนี่ยตรงนี้นะคะคอแม่ดาวรุ่งตรงเนี้ย เนี่ยตรงเชือกเนี่ย กลัวอะไรกลัววัวเหรอ ฮะ กลัวอะไรกลัววัวเหรอ เออ ฟินมาก กินทั้งอ้อยกินทั้งหญ้า ไหนดูซิลูกดิ้นดีไหม ดิ้นดีไหมลูก โอ้ดิ้นดีจังเลยคลุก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  โอ้โห โอ้ ดิ้นเก่งแท้ แถวดิ้นชนท้องแม่นะ คลุกคลิกคลุกคลิกใหญ่เลย แม่ได้กินอ้อยหวานๆลูกก็ดิ้นชนท้องแม่อย่างแรง คุณแม่เขาก็กลัววัวด้วยนะ เขากินเขาก็ต้องหันไปดูวัวด้วย <laughs> วัวก็อยู่ใกล้ๆ อ้าววัวไม่มีกลัวช้างนะแต่ช้างนะกลัว อยู่ใกล้กันเนาะ น้องวาก็มีเพื่อนเป็นน้องวัว <laughs> ใช่ไหมวาวา หนูก็กินไปด้วยมองดูเพื่อนด้วยใช่ไหม เออ ถ้าไม่มีกำแพงนี้ใส่น้องวัวมาหาน้องวาแน่เลยทางนี้ น้องวัวเขาก็กินแบบสบายอกสบายใจเขาเลย คุณแม่ต้องหันหน้ามาหาวัว วัวเขาไม่โดดกำแพงข้ามมาหรอกแม่เอ้ย กลัวมากมายเหลือเกิน กินเยอะๆ กินเยอะๆ กินเยอะๆนะ นะคุณแม่นะ กินเยอะๆนะ กินเยอะๆ อุ้ยทำไมคอบวมแรงแท้ ดูอะ กลัวอะไรแท้ หึ ท้องนี้รู้สึกว่าคุณแม่จะคอบวมตลอดเลยนะเนี่ย ดูสังเกตที่คอแม่ดาวรุ่งบวมบวมเยอะเลยนะคะวันนี้ดู แต่บวมเดี๋ยวก็ยุบนะคะ เดี๋ยวก็ยุบเอง บวมเยอะกว่าทุกวันด้วยนะวันนี้ คุณแม่สงสัยเครียดกลัววัวแน่ๆเลยนี่ เป็นแบบ ยังไงอ่ะ มันก็จับดูแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนถุงน้ำอ่ะ อุ้ย อุ้ย หรือจะเป็นเพราะว่าใกล้คลอดหรือเปล่า เป็นเพราะว่าใกล้คลอดหรือเปล่าคุณแม่ คอก็เลยบวม ก็ดูอาการคุณแม่ดาวรุ่งต่อไปจ้า เป็นกำลังใจให้คุณแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ น้องวากินมองดูพี่วัวด้วย <laughs> วัวเขาเยอะกว่าใช่ไหมลูก ก็เลยพากันกลัวใช่ไหม นะคุณแม่ ต้องหันหน้ามองวัวตลอด <laughs> กินด้วยมองดูวัวด้วยนะนนท์ เขาแบบต้องสบตา เดี๋ยววิ่งมาฉันก็จะรีบวิ่งหนี ฉันเครียดเพราะฉันกลัววัวใช่ไหม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ